วิ่งเข้าวิ่งออกขอบคุณหลายๆเด้อสี่ล้านดวงใจพี่น้องเลยได้เข้ามาก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้อง กดไลค์รัวๆนะ ค่ะจะเข้า ตาลีแท้ สวัสดีค่ะ อันรีดผ้าพี่น้องรีดผ้า <laughs> รีดผ้าโอ้ย ตาอั่น ขี้กากกินหัวแท้เนาะจะมาเอิ้นจั่งซั้นเนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่บังอาจดอกพี่น้องเอ้ยบ่บังอาจ บ่บังอาจดอก ขอบคุณเด้อสี่ สี่ห้าล้านดวงใจ โอ้ยร้อนพี่น้อง รีดผ้าแล้วจั่งค่อยสินั่น รีดผ้าซั้นเดะรีดผ้านี่เห็นบ่รีดผ้านี่ รีดผ้านี่พี่น้อง รีดผ้านักเรียนให้เขา ให้น้องไปโรงเรียนยามมื้อเช้าก็เลยรีดผ้า โอ้ยมาทางพี้ซะพี่น้องเอ้ย เออลมพัด ลมพัดลมเพ ขอบคุณสามล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณสามล้านดวงใจเด้อ ขอบคุณทั้งสามล้านดวงใจ อืมวินนี่ ขอบคุณเด้อน้องวินนี่ ขอบคุณน้องวินนี่ น้องวินนี่ ขอบคุณหลายๆ อืม นิโคไล ตัวหยังวะ นิโค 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 สวัสดีค่ะ คุณลุงเป็นจั่งใดน้อผ่านยังน้อคุณลุงเอ้ย เป็นจั่งใดน้อบ่ได้ไปส่องเบิ่งจักเที่ยเลย นี่ก็บ่ทันผ่านอยู่เท่าปานนี้บ่ทันผ่านอยู่ดอก หวัดดี